เนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่ามันมีแบตเตอรี่ลิเธียมเอ้ยปั๊มแบบเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมครับดูดิอันนี้เป็นปั๊มแบบจุ่ม ปั๊มแบบจุ่มเนี่ย ก็ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมครับน่ะในชุดนะเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้าง ในชุดเราก็จะได้ปั๊มตัวเนี้ยตัวกรองเนี่ยก็แบบว่าแข็งแรงอยู่นะแล้วก็เป็นตัวเชื่อมต่อแบตเตอรี่ลิเธียมนี่ไม่มีให้นะท่านต้องไปซื้อเอง ก็ผมก็เอามาจากแบตพวกสว่านไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ไม่แพงหรอกก็ขึ้นแต่มันถ้ามันอึดนะมันก็แพงแบตสว่านไฟฟ้าหาซื้อได้ทั่วไปเนี่ยในปั๊มมันก็จะประกอบด้วยชุดนี้ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยมันมีตัวเปลี่ยนให้ ตัวเขาเรียกว่าตัวปิดนี่ปิดกันขั้วนั้นนี่ อ๋อบางรุ่นนี่มันต่อได้แบบหลายแบบบางอันแบบว่ารุ่นน้อยไม่ต้องหาตัวแปลงสะดวกเว้ยรุ่นนี้ และรุ่นนี้มีความพิเศษคือนี่แถมหัว ใช้ได้แบบท่อนิ้วหนึ่งครึ่งนิ้ว3/4นิ้วก็น่าจะได้ ราคาก็ไม่แพงตัวนี้ใครสนใจนะผมปักตะกร้าให้แล้ว